สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นมีคำถามที่จะถามพ่องั้น ไปถามกันเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีแขกรับเชิญ สงสัยอยากรู้เรื่องพระ ผมดูพระอยู่ เผอิญลูกชายสนใจอยากจะสอบถามพระบางองค์ที่ผมเก็บสะสมไว้ วันนี้ก็เลยจะชวนเขาเข้ามาพูดคุยเพื่อจะให้เขาได้ รับฟังแล้วก็บันทึกไว้ในความรู้ของเขา ไงเดี๋ยวเชิญ เรียกเขาเข้ามาในห้องเลยได้ไงครับ
ไปถามกันดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยากรู้เรื่องพระวันนี้ อยากรู้เรื่องอะไรถามมาได้อันไหนที่เตี่ยจะตอบให้ได้ยังไง
อ่า เอาองค์ไหนก่อนดีอ่ะ
ทำไมอ่ะหนูอยากรู้เรื่องไหนอ่ะว่ามาเลยเดี๋ยวเตี่ยจูให้อ่ะ
อยากดูหลวงพ่อเขียวครับ
หลวงพ่อเขียวเหรออ๋อวันนี้มีสององค์เดี๋ยวให้ดูสององค์เลยแล้วกัน
ได้
สามองค์วันนี้มีไปสององค์มีไปตายองค์หนึ่ง
โอเค
อันนี้
อ่า องค์นี้เป็นรุ่นอะไรครับ
ก่อน รุ่นนี้เขาเรียกว่ารูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกปี 2513 นะอันนี้
2513โอเคครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้พระอยู่จังหวัดอะไรครับ
อันนี้พระอยู่จังหวัด นครศรีธรรมราชอำเภอปากพนัง นะครับอันนี้ที่ เตี๋ยเคยพาหนูไปเที่ยวแล้ววันนี้
อ๋อ
นะเคยไปไหว้พระกันแล้วที่วัดนี้นะ
แล้วอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
เนื้อองค์นี้เหรอองค์นี้ถ้าเป็นองค์นี้เลย เราเก็บไว้หลายองค์อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองลูกอันนี้ทองเหลืองลมดำนะ
ทองเหลืองลมดำนะครับ
ทองเหลืองลมดำนะลูกอันนี้นะอันนี้เป็นทองเหลืองลมดำ
อ่า
ในนี้ภายในจะมีกิ่ง
อีกโอเค
เขย่าจะมีกิ่งก็แก๊กก็แก๊กอยู่
แล้ว องค์นี้ดูยังไงว่าแท้ครับ
ดูยังไงว่าแท้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปกติพระรุ่นนี้เป็นพระปั๊มลูกเป็นพระรูปเหมือนปั๊มนะครับปั๊มโดยใช้ มีเครื่อง นะครับเสร็จแล้ว ก็จะมีลักษณะของการตึงของผิวเราต้องดูก่อนพระเนี่ยต้องผิวต้องตึงตึงนะครับลูก
ผิวต้องตึง
ตึงนะลูกจำไว้แล้วก็ตำหนิของพระรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะเป็นที่ เบสิกที่เขาใช้ดูกันเลยก็พวก กระแสโลหะในการปั๊มสังกติ นะครับจะเป็นขั้นบันไดลูกจะเป็นนอนตัว S แล้วก็แต่ถ้าเตี่ยดูเตี่ยจะดูใบหูข้างซ้ายมือหลวงพ่อ จะต้องมีขีดสองขีดคมๆในร่องใบหูนะ อันนี้นะจะอันนี้คือจะดูง่ายว่าพระพวกนี้ถ้าของเกมจะปั๊มไม่ติดของเกเยอะมากลูกจำไว้แต่พระ
อืม โอเค
มี มีเนื้อแล้วก็จะมีทองเหลืองทองดำ
ทองแดงทองแดง
ทองแดงทองแดงกับน้ำตาล
อ่าฮะ
ประมาณนี้แล้วก็มีอันหนึ่งที่เราไม่มีคือทองแดงกระไหลทองอันนั้นเขาก็แจกกันมากัน
ทองแดงกระไหลทองโอเค
มันมีประมาณเนี้ยประมาณนี้ประมาณนี้
แล้วหลวงพ่อเขียวอีกสององค์ละครับเอาองค์ไหนก่อนก็ได้
องค์อีกสององค์ใช่ไหมอีกสององค์จะเป็นพระอันนี้ องค์นี้เขาเรียกว่า รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อสร้างก่อนรูปเหมือนปั๊มเมื่อกี้ <coughs> นะลูกนะพิมพ์ห่มเฉียงนะอันนี้สร้างปี 2510นะลูกอันนี้
อืม
2510 เป็นรูปหล่อโบราณอันนี้ก็มีกิ่งเช่นกัน มีกิ่งแล้วก็ พระอันนี้ หลวงพ่อจะใช้โลหะเก่า เช่น เขาสันนิษฐานก็จะมีตามประวัติจะเป็น ใบพัดเรือ ทองเหลือง
อืม โอเค
นะหล่อกันเพื่อที่จะ หลวงพ่อหล่อเลยเพื่อจะเอาไป ให้ทำบุญที่วัดอุปถัมภ์
อืม
นะลูกประมาณนี้ในปี 2510ครับ
แล้วอย่างนี้ดูยังไงว่าแท้ครับ
อันนี้เป็นรูปหล่อลูกหล่อโบราณพวกนี้จะมีดิน ถ้าหนูส่องเข้าไปในเนี้ยจะขึ้นมันจะมีดินคราบขาว ดินเขาเรียกว่าดินขี้เบ้านะลูกนะแล้วก็มีพวกเม็ดกรวด แล้วก็มีพวกโลหะพวกนี้จะมีการหล่อเนี่ยจะมีรอยย่นรอย ย่นรอยตะไบสังเกตเป็นพระรุ่นนี้จะต้องมีรอยตะไบเก่าพระลูกนะ
อืม
ทุกองค์เราต้องดูประมาณนี้เบสิกก่อนคร่าวๆลึก
แล้วอีกองค์หนึ่งล่ะครับ
ๆอีกองค์หนึ่งเป็น อันนี้เป็นพระอันนี้นะลูกนะ
เป็นรุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็นรุ่นพระปิดตาลบถมลูกอันนี้จะหายากนะลูกนะอันนี้สร้างปี 2510 นะประมาณนั้นเนี่ยอันนี้ นะ
อันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อตะกั่วลูกจะใช้วิธีการ
อะไร
เขียนยัน108 เที่ยวแล้วก็หลอมละลาย108 ครั้งเขียนยันแล้วก็ หลอมละลายแล้วก็เทในฤกษ์ในยาม จำนวนสร้างมีน้อยมากอันนี้เป็นพิมพ์เล็กลูกอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะของเราเป็นพิมพ์เล็ก นะประมาณนี้ที่เรามีเก็บอยู่
แล้ว ดูยังไงว่าแท้ครับ
พิมพ์สำคัญพวกนี้มีพิมพ์ แม่พิมพ์ต้องชัด รอยหล่อเนี่ยก็จะมีรอยย่นเป็นตะแกรงแม่พิมพ์ต้องถูกหลังจะเป็นรอยบุ๋มบางคนเขาก็เรียกกันว่าหลังอิ นะข้างหลังเนี่ยบุ๋มแล้วก็จะมีคล้ายๆ เป็นหลุมอิอยู่ข้างบนเป็นอุเป็นอิอะไรเนี่ยเป็นอิข้างบนลูก จะมีรอยย่นของโลหะในการเดือดแล้วก็หลอมเวลามันพอมันเย็นปุ๊บโดนอากาศก็จะเป็นรอยเส้นพวกนี้ต้องมีต้องชัดเจน
อืมโอเคครับแล้วเรทราคาทั้งสามองค์ล่ะครับ องค์ที่หนึ่งคือเรทเท่าไหร่
ความสวยลูกหลักหมื่นกลางประมาณหลักหมื่นแหละหลักหมื่นกลางกลาง
ประมาณหลักหมื่นนะครับแล้วองค์ที่สองล่ะครับ
ใช่ ก็หลักหมื่นเหมือนกันลูกหลักหมื่นกลางเหมือนกันอันท้ายก็หลักหมื่นเหมือนกันหลักหมื่นกลางทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นหลักหมื่นลูก
เหมือนกัน โอเค
แต่เดี๋ยววันหลังเตี่ยจะเอาเหรียญรุ่นแรกให้ดูอีกอันหนึ่งอันนั้นก็เล่นกันเป็นแสน
ได้ครับ
วันนั้นนะเดี๋ยว สนใจองค์ไหนอยากถามอีก
เป็น EP หน้าดีกว่าครับ
อ้าวได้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 โอเค ดีดีลูกเดี๋ยวสนใจไว้นะครับอันนี้อยากรู้ยังไงก็ฝาก ติดตามต่อไปที่เด็กชายคนนี้
กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
เด็กชายคนนี้อยากจะสอบถามอะไรนะครับ
<laughs> กดไลค์แล้วก็ กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็กด
Subscribe ให้ด้วย
Subscribe ให้ด้วยโอเคครับโอเคครับสวัสดีครับปีนี้สวัสดีครับ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ